ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้มันมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแกะรอยคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไลฟ์สดเก่งๆ และเราสามารถรู้ได้ถึงขนาดว่าตอนที่เขาเนี่ยทำยอดขายสูงๆในไลฟ์สดเนี่ยเขาใช้ประโยคอะไรเขาใช้คำพูดอะไรในการปิดการขายที่ทำให้ยอดขายเนี่ยมันสูงขึ้นได้เดี๋ยววันนี้พี่โน้ตจะพาไปดูว่าคนที่เป็นระดับมืออาชีพเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือตัวนี้เนี่ยในการแกะรอยว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยจะต้องใช้คำพูดอย่างไรต้องใช้จังหวะในการพูดอย่างไรในการปิดการขายลูกค้าตามมาดูให้จบกันเลยนะครับนั่นก็คือตัวโปรแกรม Kalodata นะปัจจุบันนี้เวลาเรากดเข้ามาที่เมนูไลฟ์ตรงนี้นะเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ทุกคนเห็นไหมว่าอันนี้คือคอนเทนต์ของพี่วินเนาะเราจะเห็นว่าอย่างตัวอย่างเนี้ยเขามีการไลฟ์สดเนี่ยตั้งแต่ช่วง 2 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่ม 45 นาทีเราสามารถเห็นเลยว่าไอตอนที่เขาได้รายได้เยอะๆเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอน 22นาฬิกา13 นาทีแล้วมันก็จะไปตกช่วงประมาณ 22นาฬิกา25 นาทีซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดมาที่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับว่าระบบเนี่ยมันจะทำการลิงก์ไปจังหวะตอนที่พี่เขาพูดเลยว่าเขาพูดด้วยประโยคอะไรซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถทำให้เราแกะรอยได้เลยว่าไลฟ์สดที่เขาไลฟ์ไปเนี่ยเขาใช้ประโยคอะไรเขาใช้โปรโมชั่นอะไรในการปิดการขายลูกค้านั่นเองถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากใช้ตัวฟีเจอร์ตัวนี้นะสามารถจิ้ม call to action ด้านล่างแล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับหรือถ้าติดปัญหาในการใช้งานยังไงเนี่ยเราจะมีกลุ่มปิดในการ support สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสอบถามได้ในกรณีที่ติดปัญหาในการใช้งานนะยังไงลองเข้าไปลองใช้ดูนะและรับรองนะครับเราจะเป็นมืออาชีพในการแกะรอยคนประสบความสำเร็จในการทำไลฟ์สดอย่างแน่นอนครับ